นี่เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่ง เอฟ วัน ครับ พ่อเป็นไก่ป่าร้อย แม่เป็นไก่ต่อ เลือดป่าร้อยครับผม ตอนนี้ก็เข้าหน้าฝนก็ขนคอจะดำแล้วครับ เป็นไก่ที่นิ่งมากครับ นิ่งมากครับ ไม่ต้องผูกขาไม่ต้องทำอะไรครับ ก็เป็นไก่ที่ว่าปล่อยให้หากินแบบธรรมชาติครับ นี่คือไก่ป่า เอฟ วัน ครับ เลี้ยงแบบปล่อยให้หากินเอง เป็นไก่ที่นิ่งมากครับ ครับ เป็นไก่ป่าครับ คอดำครับ ก็ให้ดูแบบใกล้ๆชัดๆทีนี่เป็นพ่อพันธุ์ครับ พ่อพันธุ์หลักของเหล่าไก่ป่าอาจารย์เด่นจินพละครับ บ้านท่าโสม อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานีครับ นี่ครับ ไก่ป่าจะเป็นอย่างนี้ครับ พอเข้าฤดูฝนก็จะผลัดขนคอดำครับ พอออกพรรษาก็คอก็จะสวยครับ นี่ครับ คอก็จะดำประมาณนี้นะครับ นี่คือตัวเมียครับ นี่คือตัวเมีย ตัวเมีย ตัวเมียก็จะประมาณนี้ครับ ลักษณะทรงประมาณนี้ แล้วก็เคสนี้เป็นเคส special ครับ ก็ให้ดูเป็นไก่ป่าตัวผู้ครับ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์หลักของผมครับ ที่ผมได้มารุ่นแรกครับ กว่าจะได้มานะครับ โอ้ย ไม่ไม่ธรรมดาครับผม กว่าจะได้มาไม่ธรรมดาครับ นี่คือเชื่องครับ คุ้นคนครับ ไม่ไปไหนครับ ให้ดูแบบจะๆชัดๆอีกทีหนึ่งครับ นี่คือไก่ป่าน้ำหนึ่ง เอฟ วัน ครับ ให้ดูนี่ครับ คุ้นคนครับ การเลี้ยงไก่ป่ามีเทคนิคครับ ไม่มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ เราต้องเข้าใจสัตว์ป่าครับ เป็นยังไงยังไงแต่ไก่ป่าเป็นไก่ที่ว่าตกใจง่ายครับแล้วก็บินเก่งครับ ถามว่าไก่นี่บินไหมบินครับผมนะบินครับ แต่ก็ไม่ทำให้ตกใจครับ ไม่ทำให้ตกใจครับ นี่ครับ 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 ก็ให้ดูแบบเป็นไก่ป่าที่ ที่ค่อนข้างจะ ตัว ไม่ใหญ่ไซส์ขนาดกลางครับ นี่คือพ่อพันธุ์หลักครับ ตัวนั้นก็จะเป็นไก่ป่าตัว ตัวเมียตัวนี้น่าจะเป็นไก่ต่อนะเอาเป็นไก่ป่าเหมือนกันครับผมตัวแม่ตัวแม่ ตัวเมียน่าจะเป็นไก่ป่า ตัวเมียก็จะเป็นไก่ป่า นี่ครับ ตัวเมียก็จะเป็นไก่ป่า ให้ดูครับ จะถ่ายมอเตอร์ไซค์ครับ นะครับตัวเมียก็ประมาณนี้ครับตัวเมียก็เป็นพันธุ์ผสมครับเป็นพันธุ์ผสม เอฟ วัน ครับน้ำหนึ่งครับ นี่ครับดูหางใบพัดก็มีครับห้าเส้นครับห้าเส้นแล้วก็หางชัยสองเส้น นี่คือไก่ป่าครับนี่คือไก่ป่า นี่ครับ ทรงนี้แหละครับจะออกมาทรงนี้ประมาณนี้ทรงนี้ครับ นี่คือไก่ป่าให้ดูครับชัดๆ พ่อพันธุ์หลักครับ มีเยอะครับผมช่วงนี้ผมจะไม่เยอะแต่ว่าจับยากหน่อยครับจับยากหน่อยครับ การเลี้ยงการ จับ ก็ยากครับ เพราะว่าไก่จับไก่ป่านี่ไม่ใช่ว่าจะจับง่ายครับ ครับจะจับไก่ป่าไม่ใช่ว่าจะจับง่ายจับยากครับเพราะนอนบนต้นไม้ครับ นี่ครับ แต่ก็คุ้นคนครับไก่จะจะนิ่งครับคุ้นคนเพราะว่ามีเทคนิคเป็นพิเศษครับ อ่าเพราะว่าไม่สามารถบอกใครได้ครับผม ถ้าใครอยากรู้ก็โทรมาบอกถามผมก็ได้ผมจะบอกครับ เนี่ยยืนนิ่งเลยครับไม่ต้องผูกขาครับไม่ต้องไม่ต้องขังกรง ครับปล่อยหากินแบบธรรมชาติ ตัวผู้ผมมีตอนนี้ประมาณ สิบห้าสิบหกตัวครับตอนนี้ตัวผู้ครับ นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าครับแล้วก็ขนชัยสองสองเส้นครับ หางบานๆหางใบพัดครับผม นะครับ